ไปเลย ไปถุงเนี่ย ไป อาทิตย์ประเด็น <laughs> นี่ยังเอาของเขาลงไป พี่น้อง วันนี้ทอดปลาทูมันใส่แจ่ว ต้องอยู่ได้ หากินนำกันจ้ะ ไปพะโล้ แม่เจ้า เจ้า แล้วข้าวเหนียวไม่ต้มพะโล้
เอาข้าวเหนียวนี่ละกับปลาทูนี่ละจะมา
เอิ้นลูกหลานมากิน
มาลูกหลานเอ้ย มากินข้าวนำกัน นำยาย มา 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 พุ่นน่ะ
กินเลย บ่ต้องถ่าเขาดอก โอ้ กินเลย
หอมกับผัก มา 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 มา
บีเลย เออ บีกุ้ยเลย บ่ต้องไปจ้ำดอก มันบ่เละ
ข้าวเหนียวกับไข่พะโล้ มาให้นี่กินเลย อีแม่ถึงบ่ซื้อเอาเด้อ เห็นยายพรไปนั่งหัน ยายพร เจ้าเขาบ่มานั่งนี่ เนี่ย ขอเสียตูดนี่มาทางนี้ เออ เอากระเป๋าของเขา มาจ้ะมา กินข้าวกับปลาทูมัน คุยเลย
บ่ต้องจ้ำถุยแล้ว บีเอาเลย บีเอาแล้วก็จ้ำแจ่วเลย ปลาทูมันแข็ง มันอันนี้ มันบ่ได้เละ
คุย คุยเลย ไข่พะโล้ หอมเนาะ หอมเนาะ คุยคือขอคุย
นั่น คุยแจ่วโปดลูกยายนี่
เขาก็กินมันแก่ไป
รสมันเนาะ
แก่ไป น้ำมัน คุณค่ะ <laughs> มาแซ่บน้ำจับ